สวัสดีจ้า มาพบกับ Nan's Diary เหมือนเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแนนก็จะพาไปเลือกซื้อของฝากจากที่ตลาดม้งที่เขาค้อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเขามีอะไรขายกันบ้าง
ขายยังไงคะ
ขีดละ15ค่ะ
อันเนี้ยเหรอที่นึ่งแล้ว
ใช่ค่ะอันนี้จะต้มค่ะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะต้มกัน
อ๋อ อ่า พี่ไม่เคยกินอ่ะอยากจะลองได้ไหม
ได้ค่ะได้
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเดี๋ยวพี่ซื้อก็ได้เอา
พี่ชิมก่อนถ้าไม่ชอบไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะพี่ชิมก่อน
ไม่เคยกินเหมือนกัน อืม
อะไรอะ
เขาบอกมันสาคู ทำไมมันหยด
เป็นไง
มันเสี้ยนมันเยอะอ่ะ
อ๋อ
มันไม่เหมือนมันญี่ปุ่น มันกะหล่ำปี
ที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลไม้และผักตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็มีข้าวไร่ด้วยค่ะ แนนแนะนำเลยนะคะว่าที่เนี่ยข้าวไร่เขาอร่อยมากๆค่ะ หากเพื่อนๆไม่เคยซื้อทาน ถ้าเกิดมีโอกาสได้แวะเวียนเข้าไปนะคะ แนนแนะนำเลยค่ะ และมีผลไม้อีกอย่างหนึ่งค่ะที่แนนได้ลองชิม เขาเรียกว่าผลไม้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ มันคือบัวหิมะค่ะ คือแนนไม่เคยทานนะ แต่พอได้ทานเนี่ยอร่อยมากติดใจเลยซื้อกลับบ้านเลยค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นเคปกูดเบอร์รี่นะคะ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่า
แรกๆที่แนนเคยทานคือเขาก็จะมีกลิ่นเหม็นนะคะแนนรู้สึกไม่ชอบกลิ่น
เขาขาย
แต่พอทานไปทานมา มันอร่อยค่ะ เพราะว่า
ไม่ต้องใส่กล่องก็ได้ค่ะอันเนี้ยใส่ถุงเอาครึ่งเอาครึ่ง
เราลอง ลูกสองลูกสามไปเนี่ยแบบใช้ได้เลย แนนเลยติดใจ ทุกครั้งที่ไปที่นี่แนนก็จะแวะซื้อกลับบ้านด้วยค่ะ
อย่างอื่นล่ะคะ
ไม่ค่ะ
ลูกพับก็มีจ่ายคนละครึ่งก็ได้นะคะ
ช่วงที่แนนไปสตรอเบอรี่เพิ่งออกนะคะ เขาก็เลยมีตัวเลือกให้น้อยค่ะ แต่ก็ซื้อติดไม้ติดมือมาสักหนึ่งกล่องค่ะ สตรอเบอรี่ที่นี่เขาหวานอร่อยค่ะ แต่ว่าที่สวนบางสวนเนี่ยเขาก็จะมีแวะเวียนให้เก็บที่สวนสตรอเบอรี่ที่เขาค้อนะคะ แต่ว่าช่วงเนี้ยที่สวนเขาก็ยังไม่เปิด แนนก็อาศัยมาซื้อที่นี่ค่ะ แล้วนี่เลย อันนี้เป็นผลไม้ที่แนนชอบมากเลยค่ะอะโวคาโดค่ะ แนนนำกลับไปทานกับนมข้นหวานนะคะ
โลเท่าไหร่คะ
เขาจะมันๆและอร่อยมากค่ะ เนื้อสัมผัสเขาก็จะรู้สึกจืดๆมันๆนะ แต่ว่าหากใครชอบกินหวานเหมือนแนนก็สามารถนำไป ราดนมได้ค่ะ แนนชอบมาก แล้วที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือเป็นอะโวคาโดพันธุ์แฮชค่ะ ลูกเขาจะเล็กหน่อยนะคะ แล้วก็เนื้อเขาก็จะมัน และแนนซื้อก็ อันนี้ที่แนนซื้อน่าจะจำไม่ผิดนะคะ ตัวนี้น่าจะโลละ 50 บาท แต่ที่แนนซื้อไปอีกอันนึงก็คือเป็นอะโวคาโดบูเจ็ตค่ะ บูเจ็ตก็อร่อยค่ะ
แม่จ๋าแม่ซื้ออะไร
ซื้อของจ้า ก็มันซื้อให้เนี่ย
ซื้ออะไรอะคะ
เนี่ยจ้ะ
อ๋อ โห
ฮะ
นานๆน้องชายจะออกให้ รักน้องจังเลย
อะไรนะ
<laughs> แม่ รักน้องจังเลย
รักน้องแต่มาถ่ายรูปแม่ แม่นมันนี่มันใหม่
240ค่ะ
อัน
สองร้อยค่ะ
มันก็มันไทยเรานี่แหละ
เออก็น่าจะมันใหม่ดิ
แล้วแต่แม่
อันนี้มันโลเท่าไหร่กัน
มันเหรอคะ ถ้าไปยกถุงแบบนี้
พี่แนน
ไอ้ถุงละ50 บาท
อันนี้จะเอาคิวไว้กินหน้ารถหรือ
250
หรือไง
เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน
จะได้เอาไว้หลังรถ
เนี่ยบัวหิมะค่ะ
ไม่แล้วค่ะ
แม่ลองชิมหน่อยลองหนูไม่เคยกิน
ลองดูบัวหิมะนี่กินเพื่อสุขภาพนะคะ เอาเนี่ยหน่อยนึง
จ้าจ้าจ้า
มันหวาน หวานกรอบใส่ตู้เย็นยิ่งอร่อย
ปิ้นเหมือนมันแก้ว
ค่ะ
อืม
ลดไขมันความดันเบาหวานต้มน้ำซุปก็ได้
กิน เอาไปให้พ่อกินแบบว่าเล่นๆก็ได้นะ
กินเล่นๆกินสด กินเล่นๆปอก ใส่ตู้เย็นอร่อยค่ะ
จะกินเหมือนแก้วมันแก้วเลยค่ะ
อืม
ยกถุงไหมคะ
อร่อยอยู่เนาะ
200ถ้าเป็นโล3โล100นะคะ
แล้วแต่แม่ เอาไปให้พ่อกินเล่นก็ได้เวลาหิวอย่างเงี้ย
เอากี่โลคะ
เอาไม่ต้องเยอะก็ได้
ใหญ่เหรอหัวใหญ่
เอาหัวใหญ่3 โลเนาะ
ไม่ต้องถึง
โอ้ยแต่มันอยู่ได้นานนะพี่ไม่ต้องใส่ตู้เย็นมันก็อยู่ได้นาน
เนาะ
ได้เป็นเดือน
ลองชั่งดูก่อนแม่
3 โล100เดียว
แม่จะเอา
เหนียวยิ่งอร่อย
เอาไหมคะ3 โล
ครับเราดูหัวใหญ่ปอกง่าย
ฮะโอ้โหหัวใหญ่มันกินมือเดียวไม่หมดนะ
ใส่ตู้เย็น
เอาก๊อฟเลือกเอาแล้วแต่
เอาเลือกได้เลย เหมือนกันละค่ะ หวานเนี่ยค่ะ
ก็เมื่อถึงเขาค้อแล้วที่แนนจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือมะขามหวานค่ะ ที่นี่เขาก็จะปลูกมะขามหวานกันเยอะนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมซื้อมะขามหวานติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะคะ ถ้าหากว่ามาที่นี่ อร่อยจริงๆค่ะ แล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆ ถ่ายดีๆค่ะ
มันเหนียวแต่คือว่ามันจะปั้นเหมือน คือว่าถ้าเหมือนกับข้าวเหนียวขาวเขาจะปั้นใช่ไหมพี่ปั้นแล้วก็จิ้มอย่างเงี้ยแต่ตัวเนี้ยมันจะปั้นไม่ค่อยแน่นไม่ค่อยเหนียว
แน่ๆได้สองจานอ่ะ ไม่ใส่อะไรนะ เขาใส่แค่แบบผักบุ้งเฉยๆ
ที่นี่เขาก็จะขายของคล้ายๆกันนะคะ เหมือนตลาดม้งหลายๆที่เนาะที่ทุกๆร้านหลายๆร้านก็จะขายของใกล้เคียงกันราคาก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ อ้อแล้วก็ของดีอีกอย่างหนึ่งที่เขาค้อนะคะที่จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นก็คือปลาส้มกำนันจุนค่ะ
700เอา
50 บาทจ้าอันนี้กี่กรัม เอาไปผัดเหรอ
เอาไปกินด้วยกันก็ได้
150 บาทจ้า
กล่องเดียวพอ
เน็ตมันดีได้ไงคะพี่ถ้าเน็ตดีอะหมุนง่ายถ้าเน็ตไม่ดีก็หมุนติ้วติ้วติ้ว
อันนี้นะ ลดได้ไหมคะ
ตัวนี้ลดไม่ได้แล้วค่ะ เพิ่งออกใหม่ราคามันจะ
ที่เราผ่านมาโลอะไรที่เราผ่านมา
ได้เหรอคะ
ที่สวนเลยที่มี
อันนี้มันจะกล่องละครึ่งโลของหนูก็เท่ากับโลละ300ค่ะของหนูอะ
140
ดูให้หน่อย
ได้แล้วค่ะขึ้นตรงละ
ของนี่นะโอเคแล้วนะ
ไปดูดิ ลมโลเนี่ย นี่เหมืองเหลือ100อยู่เลย
พุทราอะไรก็ทำไม
พุทราช็อกโกแลตแม่
อร่อยนะ
อร่อยไหมลองชิมค่ะ ลองชิมอ่ะแม่ลองชิม
นะลองชิม
ชิมดูค่ะมันจะหวานกรอบ
ตั้ง80 บาทอ่ะย่าเนี่ยอันนี้80 บาท อันไอ้ขวานอันนั้นที่จริงหนูซื้อมัน50 บาท ต้องเกิดซื้อดาบอันนั้นเลย
มีดแม่เมียนะจะปอกไม่กิน
ซื้อ
ฮะ มีดมาที่เรา
แช่เย็นอร่อยกว่าแม่
ในที่สุดแนนก็ตามหามะขามหวานที่เขาแกะไว้แล้วนะคะ สิ่งที่แนนซื้อมะขามหวานที่เขาแกะไว้แล้วเนี่ยก็เพราะว่าแนนเห็นว่าเอ้ยเขาไม่ขึ้นรานะเขาเนื้อดีหรือเปล่า คือเราไม่ต้องไปแกะเองด้วยเนาะแล้วก็เราก็เห็นเนื้อข้างในด้วย อันนี้แนนก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งค่ะว่าเวลาซื้อมะขามหวานก็แนะนำซื้อที่เขาแกะแล้วก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าใครไม่สะดวกซื้อแบบนี้ก็สามารถซื้อไปแกะเองก็ได้
อร่อย เดี๋ยวหนูจ่ายเองแม่
สามกล่องเท่าไหร่นะคะ
เดี๋ยวหนูจ่ายเองแม่
อะไรไม่รู้
นี่นะคะ วันนี้ของที่เราได้ไปนะคะ แม่ซื้อแอปเปิลค่ะ แล้วก็เคปกูดเบอร์รี่อะโวคาโด ตอนนี้คือซื้อมาชนกัน และนี่ค่ะสตรอเบอรี่ค่ะ ลูกน้อย ไปค่ะ สำหรับคลิปเที่ยวที่เขาค้อที่อื่นๆนะคะ เดี๋ยวแนนจะแปะเอาไว้ด้านบนให้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิกได้เลยนะด้านบนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แนนขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายอ้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้แนนด้วยนะจ๊ะ